นะครับตัวนี้เป็น อี พี ที่สามนะครับ อี พี ที่สาม กับเครื่อง Anycubic i สาม Mega S นะครับเครื่องนี้นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำเมนูนะครับการใช้งานรวมถึงว่าการเปิดเครื่องปิดเครื่องอะไรแบบนี้ครับมีเมนูอะไรบ้างที่เราจะต้องรู้กับเครื่อง Anycubic i สาม Mega S ตัวนี้ครับสังเกตว่าเครื่อง S จะมีแบบนี้นะครับแล้วก็มีชุดอัปเกรดอ่าตัวนี้นะครับที่เป็น Extruder พิเศษนะครับมาดูกันมาเริ่มเปิดเครื่องกันเลยดีกว่าสำหรับเครื่อง Anycubic i สาม Mega S เสียบปลั๊กตรงด้านข้างนี้นะครับแล้วเรากดสวิตช์ขึ้นตรงนี้นะครับ อ่า พอเครื่องทำงานปกตินะครับมาดูกันว่าสังเกตได้ยังไงว่าเครื่องทำงานปกติจะเป็นยังไงขออนุญาตเอาไฟนี้ก่อนนะครับก็ ดูได้ง่ายๆนะครับสำหรับ กรณีที่เครื่องทำงานปกตินะครับจะมี temperature ขึ้นนะครับทั้งสองฝั่งนะครับตัวนี้ temperature อ่าของฐานตัวนี้เป็น temperature ของหัวพิมพ์นะครับเซนเซอร์นะครับ ข้างหน้าคือลักษณะที่เป็นหัว อุณหภูมิห้องปัจจุบันตัวนี้ผมเปิดแอร์ห้องอยู่ประมาณยี่สิบหกองศานะครับสำหรับ ตัวเซนเซอร์ที่จะตัวจับอุณหภูมิได้นะครับเรามาดูเมนูแรกนะครับซึ่ง เมนูแรกก็คือเมนูการพิมพ์นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบว่าเราใส่ เอส ดี card เข้าไปก็จะมีไฟล์ให้เราเลือกสำหรับพิมพ์นะครับตัวนี้เป็นเมนูสำหรับการพิมพ์ก็จะมีไฟล์ list ขึ้นมาให้เราเลือกนะครับเราเราก็เลือกสามารถเลือกขึ้นลงขึ้นลงได้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่มสำหรับการ refresh เอส ดี card กรณีที่เราเอา เอส ดี card เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็เราอัปเดตเกรดไฟล์เข้าไปใหม่นะครับไฟล์ก็จะขึ้นมาให้เราเห็นนะครับตัวนี้เป็นปุ่ม back กับเมนูย้อนก่อนหน้านี้นะครับเมนูที่สองนะครับเป็นเมนูที่เรียกว่า Setup Setup นะครับตัว Setup นี้ก็จะมีบอกว่าการ Setup ค่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นการ Setup ภาษานะครับเมนูแรกเป็นเมนูภาษานะครับเราสามารถสวิตช์ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับกรณีนี้เราใช้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วก็โอเคอยู่แล้วไม่ต้องสวิตช์ภาษาอะไรนะครับอันที่สองคือ temperature นะครับ temperature เราสามารถเขาเรียกว่า manual ตั้งองอุณหภูมิได้เลยนะครับตัวนี้ข้างบนนะครับเป็นอุณหภูมิของหัวพิมพ์นะครับเราสามารถเลือกตั้งโดยกดเครื่องหมายบวกนะครับตั้งหัวพิมพ์ขึ้นตั้งอุณหภูมิหัวพิมพ์ได้เลยนะครับอันที่สองคือ การตั้งอุณหภูมิ ที่เป็น ฐานพิมพ์นะครับตัวนี้นะครับเป็นการตั้งอุณหภูมิฐานพิมพ์กรณีที่เราต้องการตั้งฐานพิมพ์โดยการเพิ่มค่า manual ให้ เครื่องพิมพ์ทำงานเขาเรียกว่า warm ก่อนก็ได้นะครับกรณีแบบนี้ผมขอแนะนำอีกหนึ่งอย่างคือให้ทำทีละอย่างนะครับแล้วกดโอเคก่อนนะครับกรณีที่ทำหัวพิมพ์ก็คือทำแค่หัวพิมพ์กรณีที่ทำที่ฐานก็ทำที่ฐานก่อนแล้วก็กดโอเคแล้วค่อยค่อยมาเพิ่ม อุณหภูมิทีละอันนะครับเพื่อนะครับ save ไม่ให้ตัว power supply หรือ mainboard ทำงานหนักจนเกินไปนะครับ back กลับนะครับอันที่สองนะครับเป็นเมนูคำว่า motor off หมายถึงว่ากรณีที่เราต้องการนะครับขยับมอเตอร์หรือเลื่อนแบบนี้ด้วย manual หรือมือเปล่าได้นะครับเราสามารถใช้คำสั่งที่เป็น motor off นะครับเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะครับใน เมนูถัดไปนะครับ กรณีที่มีการล็อกตำแหน่งอะไรต่างๆนะครับ ก็ต่อไปคือเมนู status คือกำหนดก็จะมี status ต่างๆนะครับ ว่าเราพิมพ์ไฟล์อะไรเปอร์เซ็นต์ rate เปอร์เซ็นต์ความเร็วในการพิมพ์นะครับระยะเวลาในการพิมพ์ ตอนนี้ใช้ไปแล้วกี่นะกี่นาที กี่ชั่วโมงกี่นาทีนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการพิมพ์นะครับ ตัวนี้ก็จะบอกว่าอุณหภูมิหัวพิมพ์ อี ศูนย์ ก็คืออุณหภูมิหัวพิมพ์นะครับอ่าอุณหภูมิ bed temperature นะครับอ่า อี หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็จะบอกว่าลักษณะแกน move แกนแกน Z แกน Y นะครับ X Y Z นะครับ move ไปที่ตำแหน่งไหนบ้างนะครับ ก็จะมี print นะก็ resume นะครับ คือกรณีที่เราไฟดับนะพอรถ resume เราสามารถกดชื่อไฟล์เข้ามาจากเมนูพิมพ์แล้วก็กด resume นะครับ เครื่องพิมพ์ก็จะทำการ resume ไปตำแหน่งเดิมให้อัตโนมัติ โดยไม่ต้องไปเริ่มพิมพ์ใหม่สำหรับไฟดับกลับมาพิมพ์ต่อกับ Anycubic i สาม Mega การันตีว่าทำได้แล้วทำได้ชัวร์เพราะเรา test มาแล้วนะครับสำหรับเครื่องพิมพ์นี้บอกได้เลยนะครับ ตัวนี้การปรับ speed กรณีเราบอกว่าเราต้องการพิมพ์ให้ความเร็วเพิ่มขึ้นหรือต้องการลดความความเร็ว กรณีที่บอกว่า เราต้องการความเร็ว โดยที่บอกว่าเราจะ manual ตั้งได้ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วในการ speed ของพัดลมเองอยู่ด้านบนนะครับ เราสามารถสามารถกดค้างไว้แล้วตัวเลขจะเพิ่มขึ้นนะครับเปอร์เซ็นต์ ในการพิมพ์เอเปอร์เซ็นต์ความเร็วของพัดลมนะครับ เพื่อเป่าชิ้นงานเพื่อให้ชิ้นงานดูแล้วว่ามันไม่มีเส้นใยกับชิ้นงานหรืออให้ชิ้นงานแบบว่ามันเย็นเร็วขึ้น หรือ ดูแล้วชิ้นงานมันแบบว่าเย็นเกินไปทำให้แบบว่ายังเห็นเป็นชั้นๆเป็น layer layer นั่นเองนะครับ อันที่ สอง คือเปอร์เซ็นต์ rate ในการพิมพ์นะครับกรณีที่เราบอกว่าเราตั้ง slicer มาแบบพิมพ์เร็วเกินไปเราสามารถกดลบได้ครับลดเปอร์เซ็นต์ในการพิมพ์ได้เพื่อให้ชิ้นงานเราออกมามาดีนะครับ ตัวนี้เราสามารถปรับได้เป็น rate ในการพิมพ์นะครับ จะปรับทั้งหมดใน rate ในการพิมพ์ไม่ว่าจะเป็นการความเร็ว extruder ต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็น rate ในการพิมพ์เนี่ยเป็น print speed นั่นเองนะครับ อันต่อไปนะครับ เมนูต่อไปเป็นเมนู Tool Tool คืออะไรครับ Tool คือเมนูต่างๆที่เข้ามาช่วยเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มบ้านนะครับ มาดูว่าปุ่มบ้านทำงานอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี Home X Home Y Home Z นะครับ หรือ Home All นะครับ ทางนี้ผมขอกดอ่า Home Home All ให้ดูก่อน อ่าตัวนี้เราจะเช็คทั้งหมดนะครับ ทั้งหมด ทุกอันนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะพิมพ์นะครับ ทุกครั้งเราต้องกด Home All เพื่อให้ นะครับ ตัวนะครับมาอยู่ตำแหน่ง Home นะครับ สังเกตได้เลยว่าตัวนี้มันยังเอียงๆอยู่นะครับ ตัวนี้ยังเอียงๆนะครับ เป็นข้อดีถ้าเกิดว่าเราใช้กรณีแกน Z มีเซ็นเซอร์คู่นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเอียงนะครับ ตัวนี้ นะครับแกน Z คู่ดูสังเกตได้ว่ามันจะมีการเซ็นเซอร์เช็คทั้งสองด้านนะครับ สำหรับเครื่อง ไอ สาม Mega S นะครับ จะมีเซ็นเซอร์สังเกตว่ามันเอียงนะครับเนี่ยมันจะเอียงน้อยๆนะครับ เราไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับเครื่องนี้มีการ อ่ามีเซ็นเซอร์สองข้างนะครับ อ่า อ่านะครับมีเซ็นเซอร์สองข้างนะครับอ่าเซ็นเซอร์สองข้าง เรา มันจะมีเซ็นเซอร์ stop end สองข้างนะครับ เพื่อให้นะครับเราสามารถปรับนะครับว่ากรณีที่อันนี้มันไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นลงไม่เท่ากัน หรือมีการ เคลื่อนย้ายของเครื่องแล้ว มีแบบให้แกน Z มันหมุนข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งต่ำนะครับนี้ไม่ต้องกลัว ตัวนี้จะมี stop end หรือเซนเซอร์ทั้งสองข้าง เพื่อช่วยเช็คให้ตัวแกน X เนี่ย balance กันกับฐานแกน Y ให้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับตัวนี้ โอเค ก็เป็นหนึ่งข้อดีสำหรับเครื่อง Anycubic i สาม Mega ตัวนี้เป็นสำหรับการ move โดยใช้ชุดคำสั่งว่า ในการเพิ่มความสูงนะครับแกนในแกนต่างๆนะครับอันนี้บวก สิบ ก็คือยกขึ้นไป สิบ เซนนั่นเองนะครับอ่าตัวนี้นะครับบวก สิบ ลบ สิบ นะครับบวกไปที่แกน Z x สิบ y สิบนะครับเราสามารถกดคำสั่งได้จากตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ กรณีนี้เราจะไม่สามารถขยับเขยื้อนตรงนี้ได้นะขยับเขยื้อนได้ นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเราอยากขยับเขยื้อนนะครับ ย้อนไปเมนูเมื่อกี้นะครับ ไปที่ Setup นะครับเราอยากขยับกด Motor Off ตรงนี้นะครับ เราสามารถขยับด้วยมือได้นะครับ ตัวนี้เอาไว้ช่วยสำหรับการตั้งหัวพิมพ์หรือต้องการเคลื่อนย้ายเมนูต่างๆ ด้วย มือหรือ manual นะครับ ตัวนี้เป็น Preheat Preheat ก็จะบอกมี สอง อย่างนะครับ ที่เราเขา prepare ให้ก็คือ พี แอล เอ แล้ว เอ บี เอส นะครับ เป็นวัสดุพิมพ์ material ที่นิยมในปัจจุบันนะครับ แล้วแล้วเครื่องพิมพ์นี้สามารถ support ได้ด้วยนะครับ ปกติเราจะใช้แค่ พี แอล เอ นะครับ ส่วน เอ บี เอส ก็จะเป็นเป็นแบบ High Temperature คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นความร้อนสูงนั่นเองนะครับ ตัวนี้อ่าเป็น Preheat กรณีที่เราจะอ่า Preheat ก่อนพิมพ์ ตัวนี้เป็น Cooling นะครับ กรณีที่หัวพิมพ์มันร้อนนะครับ ตัวนี้จะปรับทั้งฐานพิมพ์และหัวพิมพ์ นะครับให้อยู่ในตัวเลขศูนย์คือปรับมาอยู่ในอุณหภูมิห้องนั่นเองนะครับ คือจะปรับเป็นศูนย์ศูนย์เลยตัวนี้นะครับ ให้อุณหภูมิหัวหัวมันเย็นลงนะครับ แล้วก็ฐานมันเย็นลงนั่นเองนะครับ ในการ ช่วยลดอุณหภูมิเราไม่ต้องไปลดกับจากจากเมนูที่เราสอนมาจากที่แล้วนะครับ คือกดตรงนี้ปุ๊บมันจะเซตอุณหภูมิเป็นศูนย์ให้เลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ Feed in <coughs> กรณีต้องการเรา เอาเส้นดันเส้นเข้าตรงนี้ครับ ให้เรากดเมนูนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับกรณีเราไม่ต้องเอาไปแบบว่า manual ดันเข้า เราใช้เมนูนี้สามารถดันเส้นเข้านะครับ ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิไม่ถึงจะเป็นยังไง กดเลย test ดู มันบอกว่า อุณหภูมิน้อยเกินไป <coughs> นะครับโอ้โทษทีครับ มันก็จะปรับอุณหภูมิให้นะครับ แล้วรอจนกว่าอุณหภูมิที่จะถึง มันสามารถ feed เข้าได้ มันก็จะ feed เข้านะครับกรณีเรายังไม่ feed เข้า เราไป cooling ก่อนนะครับ พอ cooling เสร็จปุ๊บ อุณหภูมิจะเป็นศูนย์นะครับ ตัวนี้ อ่า โอเค <coughs> ส่วนเมนู reset นะครับ มีเซตสำหรับ reset เมื่อ reset เครื่องสตาร์ทเครื่องนะครับ ตัวนี้ restart เครื่องนะครับ ตัวนี้เรา บอกว่า restart ยังจากที่จาก restart เครื่องก็ได้ครับ ส่วนเมนู more นะครับ เป็นเมนูทำเพิ่มเติมในการตั้ง calibrate หน้าจอนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เมนู help นะครับ ช่วย ช่วยต่างๆนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ <coughs> info จะบอกถึงอะไรนะครับ ตัวเฟิร์มแวร์นะครับ ที่เราใช้ปัจจุบันแล้วก็ขนาดการพิมพ์ nozzle <coughs> นะครับผม <coughs> นะครับ nozzle อะไรต่างๆ แล้วก็ firmware version นะครับ นี่ตัวนี้เป็น firmware version หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง นะครับ ตัวเป็น firmware version ของ Anycubic i สาม Mega S นั่นเองนะครับสำหรับเรื่องเมนูอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้สำหรับเครื่อง i สาม Mega S นะครับ เครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องชุดเหล็ก เราสามารถเสียบ เอ ส ดี card ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นชุด <coughs> ยู เอส บี ไปสำหรับอัปเกรดเฟิร์มแวร์นะครับ ตัวนี้มาดูนี่ เอ เอส ดี card นี่ใส่ใส่ตรงนี้นะครับร้อยเส้นนะครับร้อยเส้นผ่านตรงนี้ นะครับ วิธีการใส่เส้นก็คือบีบชุดนี้ครับจะมีบีบนะครับ เอาเส้นร้อยเข้าไปตรงนี้ นะครับร้อยเข้ามาให้ทะลุตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปจนชนหัวพิมพ์อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปหน้าเรามาดูกันนะครับ วิธีการตั้งค่า leveling นั่นเองนะครับ การตั้งค่า leveling โอเค ก่อนที่เราจะพิมพ์เราต้องการตั้งฐานให้ฐานมาเสมอก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะพิมพ์โดยใช้สิ่งที่เราแถมมานี่แหละนะครับ ในการตั้งฐานกระดาษชิ้นนี้นะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้านะครับผม